สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดราคาทองคำวันที่ 20 กรกฎาคม 64 พุ่งแรงรีบเช็คเลยเทียบราคาปิดสุดท้ายวันนี้ราคาทองคำประจำวันที่ 20 กรกฎาคม 2564 ปรับราคาขึ้น 150 บาทเมื่อเทียบกับราคาสุดท้ายของเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยราคาขายออกทองรูปพรรณอยู่ที่ราคาบาทละ 28,700 บาทตามข้อมูลล่าสุดจากเว็บไซต์ของสมาคมค้าทองคำเมื่อเวลา 9:28 น.ทองคำแท่ง 96.5% ในประเทศรับซื้ออยู่ที่ราคาบาทละ 28,100 บาทขายออกที่ราคาบาทละ 28,200 บาทตามประกาศครั้งล่าสุดสำหรับทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้ออยู่ที่ราคาบาทละ 27,591 บาท 20 สตางค์ขายออกที่ราคาบาทละ 28,700 บาททั้งนี้ในส่วนของราคาทองคำโลกหรือ Gold Spot อยู่ที่ระดับ 1,818.50 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ